สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่ครีมนะคะ วันนี้แม่ครีมจะชวนมาทำขนมปังกรอบเนยน้ำตาลค่ะ สูตรนี้ทำไม่ยากนะคะ เราจะใช้เป็นกระทะค่ะ เราจะไม่ใช้เตาอบนะคะ ทำง่ายแล้วก็กรอบอร่อยนะคะ เดี๋ยวแม่ครีมจะมาบอกสูตรและเทคนิควิธีการทำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะแม่ครีมก็จะเตรียมขนมปังปอนด์ที่เขาสไลด์แผ่นแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มียี่ห้อนี้ก็สามารถใช้เป็นยี่ห้ออื่นได้นะคะแม่ครีมจะใช้อยู่ที่1แถวค่ะ ก็ใช้อยู่ที่500 กรัมนะคะ ก็จะเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมีดสำหรับตัดขนมปังนะคะ เป็นมีดฟันใบเลื่อยแบบนี้นะคะ แม่ครีมก็จะนำมาเลื่อยที่ขนมปังค่ะก็ถ้าเกิดเราเลื่อยขนมปังนะคะ ตัดขนมปังเราอย่าเน้นแรงนะคะ เพราะว่าจะทำให้ขนมของเรายุบตัวได้ง่ายค่ะ ก็ทำมือเบาๆนะคะ ค่ะแม่ครีมก็จะเลื่อยแบบนี้นะคะ จนกว่าขนมปังของเราจะเสร็จค่ะ ค่ะก็ให้หั่นชิ้นขนมปังตามชอบเลยนะคะแม่ครีมก็จะหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ ตามความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ พอหั่นทางยาวเสร็จนะคะแม่ครีมก็จะมาหั่นด้านสั้นแบบนี้ค่ะแม่ครีมจะหั่นเป็นลักษณะชิ้นแบบลูกเต๋านะคะ ก็จะหั่นแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครชอบชิ้นประมาณไหนก็ตามชอบเลยนะคะ ค่ะแม่ครีมก็หั่นขนมปังเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นแม่ครีมก็จะนำไปตากแดดค่ะแม่ครีมจะตากแดดอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ หรือจนกว่าขนมปังของเราจะมีความแข็งค่ะ เราจะนำไปตากแดดเพราะว่าจะไล่ความชื้นของขนมปังของเราออกนะคะ จะทำให้ขนมปังของเรามีความกรอบนานค่ะ ค่ะวันนี้แม่ครีมจะทำให้ดู2แบบนะคะ แบบที่2จะทำ1แผ่นแล้วได้6ชิ้นค่ะ พอเราหั่นเสร็จนะคะ เราก็จะนำไปตากแดดเพื่อไล่ความชื้นของขนมปังของเราเช่นกันนะคะ จะทำให้ขนมของเรามีความกรอบนานค่ะ แม่ครีมก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็จะนำไปตากแดดค่ะแม่ครีมจะตากแดดอยู่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ หรือจนกว่าขนมปังของเราจะมีความแข็งนะคะ เพราะว่าก็แล้วแต่สภาพอากาศค่ะ ว่าจะแดดจัดประมาณไหนนะคะ ค่ะเดี๋ยวพอครบ1ชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ค่ะถ้าจะให้ดีนะคะ ก็ให้เรามากลับด้านขนมปังด้วยนะคะ ครบ30นาทีเราจะมากลับด้านขนมปังกันแบบนี้ค่ะ เพราะว่าจะทำให้ขนมปังของเรามีความกรอบเท่ากันดีนะคะ ค่ะเราจะกลับด้านขนมปังให้เสร็จนะคะ พอครบ1ชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกรอบค่ะ ค่ะในระหว่างรอให้ขนมปังของเราตากแดดครบ1ชั่วโมงนะคะเราก็จะมาทำเนยน้ำตาลเพื่อสำหรับทาหน้าขนมปังกันค่ะ วัตถุดิบที่ใช้สำหรับทาหน้าขนมปังของแม่ครีมก็จะมีอยู่2อย่างนะคะก็คือเนยเค็มค่ะแม่ครีมใช้เป็นเนยสด ชนิดเค็มนะคะใช้อยู่ที่200กรัมค่ะส่วนน้ำตาลทรายขาวนะคะแม่ครีมใช้อยู่ที่150กรัมค่ะเราจะใช้เนยเค็มในอุณหภูมิห้องนะคะ ค่ะจากนั้นแม่ครีมก็จะใช้ส้อมแตะเพื่อให้เนยของเราแตกตัวดีค่ะ ก็จะแตกตัวง่ายนะคะเพราะว่าเราจะใช้เนยที่อยู่ในอุณหภูมิห้องค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ใช้เกลือนะคะเพราะว่าเราจะใช้เป็นเนยเค็มแทนค่ะ เราจะใช้วิธีการทำง่ายๆนะคะไม่ถ้าเกิดใครมีเครื่องตีก็สามารถใช้เครื่องตีได้ค่ะพอจากนั้นนะคะแม่ครีมก็จะเทน้ำตาลลงไปค่ะเราจะผสมให้เข้ากันดีนะคะ ค่ะเราก็ได้ตีเนยกับน้ำตาลเข้ากันดีแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะพักไว้จนกว่าขนมปังของเราจะครบ1ชั่วโมงค่ะ ค่ะขนมปังของเราก็ตากแดดครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะจากนั้นเราจะมาทาหน้าขนมปังกันค่ะ เราก็จะหยิบขนมปังขึ้นมา1ชิ้นนะคะจากนั้นก็จะนำไม้ปาดทาเนยนะคะ ทาให้เรียบนะคะเราก็จะปาดแบบนี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำง่ายค่ะ ค่ะแม่ครีมก็จะทำให้เสร็จนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะแม่ครีมก็จะทาแค่ด้านเดียวพอนะคะเราจะไม่ทาทั้งสองด้านนะคะ ค่ะแม่ครีมก็ทาขนมปังของเราจนเสร็จครบทุกแผ่นแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะพักไว้ค่ะส่วนเนยที่เหลือนะคะแม่ครีมก็จะนำไปทำคาราเมลเคลือบชิ้นเล็กค่ะ ค่ะชิ้นที่เล็กๆนะคะเราก็จะไม่ทานะคะเราจะใช้คาราเมลเคลือบเลยค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ค่ะเนยที่เหลือนะคะก็ให้เราปาดรวมกันไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำคาราเมลกันค่ะอันดับแรกก็ให้เราตั้งกระทะนะคะใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่ะก็ให้เรานำเนยที่เหลือนะคะลงไปค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะคนเล็กน้อยนะคะเพื่อไม่ให้น้ำตาลของเราไหม้ค่ะ ค่ะก็ให้เราใช้ไฟกลางค่อนไฟอ่อนนะคะอย่าใช้ไฟแรงค่ะเพราะว่าจะทำให้น้ำตาลของเราไหม้ง่ายนะคะ เราก็คนมาได้สักพักนะคะก็สังเกตได้ว่าเนยและน้ำตาลจะแยกตัวกันแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะมาเติมนมกันค่ะ นมสดเราจะใช้เป็นนมแบบกล่องหรือว่าขวดก็ได้นะคะหรือจะใช้เป็นนมโรงเรียนเหมือนแม่ครีมก็ได้ค่ะค่ะแม่ครีมก็จะใส่นมนะคะ4ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะใส่ตอนนี้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ตอนที่เขาเดือดพล่านจะทำให้นมที่เราใส่ลงไปนะคะกระเด็นค่ะถ้าเกิดเราใส่ลงไปตอนที่เขาเดือดพล่านนะคะ พอเราใส่นมลงไปจนครบแล้วนะคะเราก็จะคนให้ส่วนผสมเข้ากันเล็กน้อยค่ะแล้วก็จะรอให้เขาเดือดขึ้นมาแบบนี้นะคะ พอเขาเดือดขึ้นมาแบบนี้เราก็จะเคี่ยวจนน้ำตาลของเขาจะมีความเหนียวเหนืดเข้มข้นขึ้นค่ะ ค่ะเนยน้ำตาลของเราก็เริ่มที่จะใช้ได้แล้วนะคะ เวลาเราคนก็ให้สังเกตเอาแบบนี้นะคะ เวลาเราคนแล้วจะเห็นก้นกระทะแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครต้องการสีเข้มก็สามารถคนต่อไปได้นะคะ แต่ระวังนะคะ เขาจะไหม้แล้วเขาจะมีความขมเล็กน้อยค่ะ ค่ะ พอได้ที่แล้วนะคะแม่ครีมก็จะมาเท ขนมปังของเรานะคะลงไปค่ะ ค่ะพอคาราเมลของเราได้ที่นะคะ เราก็จะปิดไฟก่อนค่ะ พอปิดไฟแล้วนะคะ เราก็จะมาเทขนมปังของเราลงไปคลุกเคล้าค่ะ ก็ให้เราคลุกเคล้าเร็วๆนะคะ ให้เราใช้ความเร็วนะคะ ในการคลุกเคล้าถ้าเกิดเราทำช้าขนมปังของเราจะดูดเอาเนยน้ำตาลนะคะ จะทำให้เขามีความนิ่มค่ะ พอเราคลุกเคล้าได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเปิดไฟขึ้นอีกรอบค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการคั่วขนมปังของเรา จะทำให้ขนมปังของเรามีกลิ่นหอม แล้วก็มีความกรอบยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะแม่ครีมก็คั่วขนมปังของเรามาได้สักพักแล้วนะคะ ตอนนี้กลิ่นของเขาก็มีความหอมเนยน้ำตาลมากเลยค่ะ เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าขนมปังของเราจะกรอบดีค่ะ ค่ะแม่ครีมก็คั่วขนมปังของเรามาจนมีความกรอบแล้วก็แข็งตัวขึ้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดไฟค่ะ แล้วก็จะพักไว้ให้เขาเย็นนะคะ ค่ะแล้วก็จะเทขนมปังของเราใส่ถาดไว้นะคะ เพื่อให้เขาเย็นตัวดีค่ะ เราก็จะเกลี่ยให้เขากระจายตัวกันออกให้บางๆนะคะ เขาจะได้มีความเย็นตัวเร็วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำแบบแผ่นต่อกันเลยนะคะ ค่ะเราก็จะใช้กระทะเดิมนะคะ ไม่ต้องล้างค่ะ เราก็จะใส่นมลงไปอยู่ที่ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะเราก็จะใช้ไฟกลางค่อนไฟอ่อนเหมือนเดิมนะคะ เราจะรอจนกว่านมจะเดือดค่ะ ค่ะนมของเราก็เริ่มเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าจะเห็นเนยนะคะ ก็จะเป็นเนยเก่านะคะ ที่ติดหม้ออยู่เขาจะละลายตัวลงมาแบบนี้ค่ะ พอนมของเราเริ่มเดือดดีแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำขนมปังของเราลงไปคั่วค่ะ ค่ะพอเราใส่ขนมปังของเราลงไปแล้วนะคะ เราจะต้องใช้ความเร็วนะคะในการคน เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้ความเร็วนะคะ จะทำให้ขนมปังของเราดูดเอานมนะคะ ที่อยู่ในกระทะค่ะ จะทำให้ขนมปังของเรามีความนิ่มนะคะ ดังนั้นเราจะต้องรีบคนค่ะ ค่ะแม่ครีมก็คนมาได้สักพักแล้วนะคะ สังเกตได้ว่านมที่อยู่ในกระทะก็เริ่มแห้งตัวดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าขนมปังของเราจะมีความกรอบขึ้นค่ะ ค่ะในระหว่างการคนแม่ครีมก็เปิดใช้ไฟอ่อนนะคะ อ่อนสุดเลยนะคะ เพื่อที่จะคั่วขนมปังของเราให้แห้งแล้วก็กรอบดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวแม่ครีมจะคนขนมปังของเราจนกว่าจะกรอบได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะแม่ครีมก็คั่วขนมปังของเรามาจนกรอบได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ กลิ่นของเขาก็มีความหอมนม เนยแล้วก็น้ำตาลมากเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแม่ครีมจะไปเทใส่ถาดพักไว้ให้เขาเย็นตัวค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ เราก็จะเขี่ยขนมปังของเราให้บางนะคะ เขาจะได้เย็นตัวเร็วค่ะ ค่ะขนมปังของเราก็เย็นตัวดีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาชิมให้ดูค่ะ ค่ะเดี๋ยวแม่ครีมจะชิมรสนะคะ ค่ะรสชาติของเขาก็มีความหอมกลมกล่อมของเนยน้ำตาลมากเลยนะคะ ขนมปังของเราก็มีความกรอบมากเลยค่ะ รสชาติก็อร่อยหวานกำลังดีนะคะ มีความ กลมกล่อมของเนยนะคะ เพราะว่าเราใช้เป็นเนยเค็มค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาแพ็คใส่ถุงกันนะคะแม่ครีมใช้เป็นถุงแก้วค่ะ เบอร์ 3x8 นะคะ เราก็จะแพ็คใส่ถุงค่ะ เราเอาใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะจัดทรงให้สวยงามค่ะ ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะพับลง3ชั้นค่ะ แล้วก็จะนำแม็กมาหนีบนะคะ เราจะหนีบอยู่ที่2ครั้งค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแพ็คแบบที่2กันนะคะแม่ครีมจะใส่อยู่ที่5ชิ้นค่ะ
ค่ะเราสามารถทำขายได้เลยนะคะแม่ครีมก็ขายอยู่ที่ห่อละ5บาทค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะนำไปขายที่หน้าโรงเรียนให้เด็กๆกันนะคะเด็กๆเขาชอบทานกันค่ะ
ค่ะพอแพ็คเสร็จนะคะ เราก็จะมาพับกันค่ะ เราจะพับถุงลงประมาณ 2-3 ชั้นนะคะ แล้วก็จะใช้แม็กหนีบเหมือนเดิมค่ะ เราจะหนีบอยู่ที่2ครั้งนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูขนมปังกรอบเนยน้ำตาลค่ะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะ ลองไปทำดูค่ะ เราไม่ต้องใช้เตาอบนะคะ แค่มีกระทะ1ใบเราก็สามารถทำได้แล้วค่ะ วัตถุดิบของเราก็ใช้ไม่เยอะด้วยนะคะ ขั้นตอนวิธีการทำก็ไม่ ก็สามารถไปทำทานหรือว่าจะทำขายก็ได้นะคะ สูตรเดี๋ยวแม่ครีมจะแปะไว้ให้ด้านล่างของคลิปนะคะ ก็สามารถดูได้ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครัวแม่ครีมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้แม่ครีมทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ